สวัสดีครับวันนี้ก็ จะไปดูหนัง นะครับสัปเหร่อนะครับก็ดูหลายรอบแล้วครับนี่ก็ไปดูรอบที่3แล้วครับ ก็ไปดูแบบ สาราออยแล้วครับ รอครับ ก็รออยู่นัดแล้วอ๋อยังไม่ออกมาครับนี่ นะครับ จะไปดูที่โรงหนังนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ครับก็มาถึงนะครับโรงหนังครับนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่นะครับ
นี่
นี่คน
นี่กำลังเกี่ยงแล้วเกี่ยงแล้วครับเกี่ยงกันเรื่องรอบหนังแล้วครับ
ต้องเลือกตรงที่เป็นเก้าอี้ครับเพื่อน ครับผมเพื่อน เพื่อนไปดูที่ไหนมาถึงจะเลือกคนอันนี้ที่ว่างคือเก้าอี้
อย่างนั้นเรา ถ้างั้นเราได้แต่แถว E สิทางนั้น
เนี่ยเหลือตรงนี้สี่ที่
นี่นะครับกับบรรยากาศนะครับ ยังไม่ได้เบิ้งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เบิ้งครับจองครับจองครับ ครับก็ว่าจะมาดูรอบ2 ทุ่มแล้วครับก็ไม่ดูแล้วครับคนเยอะมากเลยครับก็ต้องมาดู 2 ทุ่ม 50ครับ เพื่อนผมหิวข้าวครับมันต้องพามากินข้าวนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับที่ KFC นะครับ นะครับ เราต้องรอแล้วครับบรรยากาศ KFC เข้าไปดูข้างในครับ นี่แหละครับก็บรรยากาศแล้วครับช่วงสั่งรอครับเดี๋ยวก็กินไก่เสร็จแล้วก็น่าจะ ไปดูหนังต่อแล้วครับ ครับช่วงเมนูไก่แล้วครับเนี่ยกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กแล้วครับ
ปัดมะเขือเลย
นี่แหละครับก่อนเข้าโรงหนังครับ นี่แหละ
ไอ้กูสัมผัสเลย
นี่แหละครับ
ไอ้กูสัมผัสเนี่ยไอ้กูสัมผัสไอ้ นี่นะมึงกับเมียมึงเนี่ยไอ้สาวเนี่ยเจ๊
ครับ
ไอ้กูสัมผัสเนี่ย
มา
ว่าแบบว่าวันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรครับสีหนังว่าถาม
คุณโจ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูหนังเรื่องสัปเหร่อพี่ชายแสดงครั้งที่3แล้วนะครับพี่แกบอกต้องมาดูต้องดู3รอบครับว่าหนังมันทำยอด300 ล้าน ต้องมาดู3รอบครับมาดูรอบครั้งแรก100 ล้านครั้งที่2 2 ล้านครั้งที่3ก็300 ล้านครับนี่ครับ สัปเหร่อนี่นะครับพี่ชายผมอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงครับก็ ตอนที่3นะครับก็ขอให้พี่ปังๆเป็น400 ล้านนะครับถ้ามาก็จะเป็น4รอบแล้วครับยังไงก็ขอฝากหนังเรื่องให้กับพี่ชายด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาดูบรรยากาศรอบข้างเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะครับคนนี้มาดูนะครับอ้าว นี่ครับคู่นี้นะครับนี่หนุ่มหล่อสาวสวยครับ เอาขอสัมภาษณ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรครับ
มาดูเรื่องสัปเหร่อครับ
โอ้สัปเหร่อครับจองไว้ยังครับนี่
อ๋อจองออนไลน์มาแล้วครับ
โอ้ทำไมถึงมาดูกี่รอบแล้วครับนี่
อ๋อรอบนี้รอบที่3ครับ
ฮะรอบที่สามเลย
ครับผม
ทำไมถึงมาดูเรื่องนี้ครับ
สนุกมากครับต้องดู ชอบมากเลยครับเรื่องนี้
ไม่ กลัวหนังผีเลยครับ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมโอ้ยมาดูสามรอบทำไมถึงติดใจครับถึงมาดูสามรอบนี่
ใช่ค่ะ
หนังคนไทยคนเรานะครับต้องให้กำลังใจพี่โชโตโต้แล้วครับ
อ๋อรู้จักพี่ชนะตุ้งด้วยเหรอครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ติดตามผลงานทั้งในจอและนอกจอครับ
ใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณครับผม
สุดยอดครับพี่ชาย
โอ้สุดยอดเลยครับต้องฝากเลยนะครับมีแฟนลิเวอร์พูลด้วยครับผมนี่แหละครับมาพบกันแล้วครับขอบคุณครับ
ไปดูหนังกันครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับคู่นี้แหละครับ
นี่แหละครับเน็ตไอดอลสองคนครับ
ครับ
ของชาวอุบล
ครับ
เขาจะมาดูหนัง
ก็รู้จักหมดนะครับเขารู้จักผมหมดทุกคนนะครับ
เจอกัน ครับไม่เหมือนคุณ
เขาจะมาดูหนังเรื่องสัปเหร่อนะครับ
เขารู้จักผมหมดนะครับโดยเฉพาะคุณเนี่ยรู้จักเยอะกว่าเพื่อนครับ
ผมไม่มีใครผม
นะโมพุ
เนี่ยครับ
ไม่ดัง
ทธายะนะมะอุอะ
<laughs>
นี่ครับมีเพื่อนผมบอกว่ามันจะมีบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดนะครับเราจะไปดูว่าบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดมันอยู่ตรงไหนครับ
ตามมาดู
ตามมาครับ
ยาวยาวผมไม่รู้นะ
ระวังนะครับระวังนะครับ
ยาวยาวไม่ยาวไม่รู้นะครับ
ผมเป็นห่วงกับคนขายเลย
ไม่รู้มันจะหักกลางไหม
ไม่มีขายครับยาวครับยาวเขาทดสอบระบบมาอย่างดีครับนี่
ไม่มั่นใจว่ากี่เมตร
ยาวที่สุดครับไอ้คนข้างบนนี่มากที่ขายเลยครับรู้ไหมครับดูครับมาก
คือมา
มากจริงครับดู
เห็นไหมครับ ไม่ใช่บันไดเลื่อนนะครับไอ้หัวล้านนะครับ
มากเลย หลอกกับเพื่อนเลยรู้สึกมากหลอกกับเพื่อนเลย
ผมก็ไม่รู้นะที่ไหนบันไดเลื่อนจะยาวกว่านี้ไหมแต่นี่ของดีเมืองอุบลนะ อีกหนึ่งจุดครับ
ฝากไว้นะครับฝากไว้นี่ครับแนะนำผมนะครับ
ห้ามพลาดห้ามพลาด
มาแล้วครับถึงแล้วครับขึ้นมาแล้ว ระวังนะครับ
ติดตามตอนต่อไปครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนก็ที่ผมบอกครับรอบที่3นะครับ3รอบแล้วฉลอง300 ล้านนะครับรอบล้าน ร้อยล้านแรกก็1ครั้ง200 ล้านก็2ครั้งครั้งนี้300 ล้านครั้งที่3ครับ นี่ครับพี่ชายคนนี้ครับนี่ครับชราโต้งพี่ชายของผมแล้วครับ นี่แหละครับอัจฉริยะศรีธา นะครับไอดอลไอดอล ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับให้ไปดูเป็น400 ล้านผมจะได้มาเสียเงินอีกครับ400 ล้านนะครับขอบคุณครับ
ปกติมันเปิดไฟสว่างฝั่งนู้นว่า
ทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เฮา
นี่มันเปิดแค่
นี่แหละครับหนังคนเต็มโรงนะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับหนังสัปเหร่อก็เป็นหนังที่ดีมากนะครับ